พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปุญญวิปากสูตรความว่า มาภิกขเวปุญญานัง พายิทธะ สุขเสตังภิกขเว อธิวจนังยติทังปุญญานันติ ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ท่านทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย เพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เราย่อมรู้ชัดผลแห่งบุญ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ที่เราเสวยแล้วตลอดกาลนาน บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกทั้งปวง ทรงเห็นชัดด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ ถึงอานุภาพแห่งบุญ ทรงเห็นอดีตมนุษย์ผู้ทำบาป แล้วไปเสวยทุกข์ในมหานรก และทวยเทพที่กำลังเสวยทิพยสมบัติ อยู่ในสุคติโลกสวรรค์ เพราะสร้างบุญมาดี นิพพานภพสามโลกันเป็นอย่างไร พระพุทธองค์ทรงเห็นแจ้งแทงตลอดหมด จึงทรงสรุปให้เหล่าพุทธบริษัทได้ทราบว่า ปุญญานิปรโลกสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ในปรโลก บรรพบุรุษของเราได้เห็นคุณค่าของบุญ จึงดำเนินชีวิตตามหลักของพระพุทธศาสนา มีการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนากันมาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ประเทศชาติมีแต่ความสงบสุข มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดมา แต่ในปัจจุบัน เราได้ให้ความสำคัญ ด้านเทคโนโลยีกันมาก มุ่งพัฒนาทางด้านวัตถุ จนลืมพัฒนาจิตใจ ทำให้คนส่วนใหญ่ ประมาทในการสั่งสมบุญ ซึ่งจะเป็นเสบียงที่สำคัญ ในการเดินทางไกลไปสู่ปรโลก บางคนมีความเข้าใจไม่ถูกต้อง คิดว่าบุญบาปไม่มี เพราะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เลยไม่เชื่อในเรื่องทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านได้พิสูจน์แล้วว่า บุญบาปมีจริง ทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง เพราะไปรู้ไปเห็นได้ด้วยธรรมจักขุ และญาณทัศนะที่ละเอียดลึกซึ้ง เกินกว่าวิสัยของปุถุชนจะคิดเอาเองได้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด ที่เรียกว่าเป็นอจินไตย เพราะดังที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่อย่างนี้ไม่ควรคิด ผู้ใดคิด ผู้นั้นพึงมีส่วนในความเป็นบ้า จะได้รับความลำบากเปล่า อจินไตยสี่อย่างได้แก่พุทธวิสัย ก็เป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เช่นการแสดงปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์เป็นต้น อย่างที่สองคือฌานวิสัย เป็นวิสัยของผู้มีฌาน เช่นการเหาะเหินเดินอากาศ อย่างที่สามคือวิบากแห่งกรรม เป็นผลของการกระทำ ถ้าทำบุญก็ย่อมได้รับผลคือความสุข ถ้าทำบาปก็ย่อมได้รับผลคือความทุกข์ และประการสุดท้ายคือ โลกจินดา คือความคิดในเรื่องโลก เช่น ใครน่ะเป็นผู้สร้างโลก ใครเป็นผู้สร้างดวงอาทิตย์เป็นต้น เรื่องเหล่านี้คิดเอาเองด้วยปัญญามนุษย์ไม่ได้ ต้องอาศัยปัญญาอันบริสุทธิ์ของพระธรรมกายภายใน ดังนั้นเรื่องอจินไตย จึงไม่สามารถ รู้ได้โดยการคิด แต่รู้ได้โดยญาณทัศนะ และเห็นได้โดยธรรมจักขุของพระธรรมกาย คล้ายกับการรักษาโรคของคนในสมัยก่อน แต่เดิมก็ไม่รู้ว่า โรคต่างๆเกิดมาจากสาเหตุอะไร เพราะเชื้อโรค ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต่อมาเมื่อมีกล้องจุลทรรศน์ เราจึงสามารถมองเห็นตัวของเชื้อโรคได้ บุญและบาปก็เช่นเดียวกัน เป็นของละเอียด เรามองไม่เห็นด้วยตามนุษย์ แต่สามารถเห็นได้ด้วยตาของพระธรรมกาย ผู้ที่เข้าถึงธรรมกายแล้ว จึงจะทราบซึ้งเรื่องของบุญและบาป จะเข้าใจแจ่มแจ้ง ในเรื่องของกฎแห่งกรรม เพราะพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องของเหตุและผล บุคคลประกอบเหตุอย่างไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น เหมือนการปลูกถั่วย่อมได้ถั่ว ปลูกงาย่อมได้งา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเรื่องผลของบุญเอาไว้มากมาย ซึ่งในวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่างของผู้ที่รัก ในการทำบุญ และได้ประสบผลบุญมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเล่าอดีตชาติของพระองค์ให้ฟังว่า ในภพชาติหนึ่ง ได้เสวยพระชาติเป็นลูกเศรษฐี และก็เห็นทุกข์เห็นโทษในการครองเรือน จึงได้ทำการบริจาคมหาทาน ตลอด7 วัน ให้กับยาจกและชาวพระนคร พอครบ7 วันก็ทิ้งทุกอย่าง ใครอยากได้อะไรก็ให้มาขนเอาไปได้เลย จากนั้นได้เดินทางเข้าป่าหิมพานต์ ออกบวชเป็นดาบส ท่านตั้งใจสมาทานมั่นในศีล และเจริญสมาธิภาวนา บำเพ็ญตบะธรรม ปลีกวิเวกอยู่คนเดียว อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ท่านใช้เวลาไม่นานนัก ก็ได้บรรลุอภิญญา5 สมาบัติ8 สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ หลังจากนั้นท่านก็ตั้งใจเจริญเมตตาจิต ตลอด7 ปี เมื่อถึงคราวละโลก ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เป็นมหาพรหมผู้มีอานุภาพมาก ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอด7สังวัตตวิวัตกัป หมายถึงว่า โลกนี้เจริญขึ้นสูงสุด และเสื่อมลงต่ำสุดถึง7 รอบ แต่ก็ยังเสวยสุขที่เกิดจากฌานสมาบัติ ไม่เคลื่อนไปไหนเลย เมื่อโลกถึงความพินาศ คือถูกไฟบรรลัยกันเผาผลาญทำลาย ท่านได้เข้าถึงพรหมโลกชั้นอาภัสรา เมื่อโลกยังไม่ถึงความพินาศ ได้เข้าถึงวิมานพรหมมันว่างเปล่า เป็นท้าวมหาพรหมผู้เป็นใหญ่ กว่าพรหมทั้งหมด ใครๆก็ครอบงำไม่ได้ เมื่อการเวลาผ่านไป7สังวัตตวิวัตกัป ท่านได้จุติมาบังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์36 ครั้ง ครั้นเคลื่อนจากการเป็นจอมเทพ ก็ได้มาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ตั้งอยู่ในธรรม เป็นธรรมราชา มีมหาสมุทรทั้งสี่นะเป็นขอบเขต ประกอบด้วยรัตน7ประการ คือ จักรแก้ว แก้วมณี ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว นางแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มีบุตรมากกว่าพันคน แต่ละท่านก็ล้วนแต่กล้าหาญชาญชัย ย่ำยีข้าศึกได้ สามารถครอบครองปฐพีมณฑลนี้ อันมีมหาสมุทรเป็นขอบเขต โดยไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศาสตราวุธ ท่านได้สั่งสอนคนในพื้นปฐพี ให้ตั้งมั่นในศีลห้า ด้วยความเป็นพระราชาผู้เรืองเดช มีวัตถุเครื่องปลื้มใจมากมาย มีฤทธิ์เดชมีอานุภาพมาก มหาชนฟังแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใส ได้ปฏิบัติตามธรรม ที่พระเจ้าจักรพรรดิทรงแนะนำ ต่างก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปกันมากมาย นี่ก็เป็นเรื่องอานุภาพของบุญ ที่นำความสุขและความสำเร็จมาให้ คือ ถ้าหากมีบุญมาก เวลามาเกิดก็มาเป็นใหญ่ในภพภูมินั้นๆโดยไม่ต้องไปแข่งแย่งต่อสู้กับใคร เหมือนกับว่าตำแหน่งเหล่านั้น ได้รอคอยผู้มีบุญอยู่แล้ว หากเป็นพรหมก็เป็นท้าวมหาพรหม เป็นเทวดาก็เป็นท้าวสักกะเทวราช เป็นมนุษย์ก็ได้เป็นจอมจักรพรรดิ แต่ถ้าบุญลดหลั่นลงมา ฐานะความเป็นอยู่ก็ด้อยลงมา เพราะฉะนั้น บุญยังเป็นตัวแปรของชีวิตที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่ง ตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลส ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิต ควรหมั่นสั่งสมบุญ โดยการให้ทานอย่างสม่ำเสมอ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจของเราให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วน กระแสบุญก็เกิดขึ้นในกลางกาย จะบันดาลให้เราสำเร็จสมปรารถนาในทุกสิ่ง เพราะฉะนั้น มาเกิดทั้งที ควรทำความดีให้ถึงพร้อม จะได้เบื่อหน่ายในการสั่งสมบุญกันเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึง